ว
มาอีกเลยเด้อยายตาเอ้ยตาเอ้ยแม่เอ้ยพ่อเอ้
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว วางนี่เลยยาย
ย มากินน้ำปลาโบอีกเด้อ
เปิดก่อน
ลูกพรทิพย์บำเพ็ญบุ
มาเด้อพอมาเด้อพ่อใหญ่สมัยเอ้ยพ่อใหญ่สมัยเจือจัน
ญ ในไม่บำเพ็ญบุญมากินกับพ่อใหญ่พ่อใหญ่สมัยเจียจันเด้
เออพ่อใหญ่เปรียม ยายมีเจือจันมาเด้อ
อ มีทำใดก็กินซ้ำนั่นเด้อพ่อเอ้ยแม่เอ้ยลูกมาอยู่เพิงบ้านเพิ่นเมืองเพิ่น
ลูกเลย พ่อใหญ่บินแม่ใหญ่ต่อยเด้อนี่มาเด้อมาเด้อมากินน้ำลูกน้ำเต้าเนี่ยวันนี้
อืม อืมมาเด้อมาเด้อ อืมอ่า มีกล้วยมีหนมมีของหวานอาหารข้าว
มียาสูบบ่เนี่ยอันนี้ยาย
เอา บ่ได้มีเอาสูบน้ำเพลินเด้อพ่อเอ้ยแม่เอ้ย หมากคูบุรีมันนั่น สูบน้ำกัน
แม่นมีหมากมีผู้เด้อพ่อเด้
ซุ้มนมซุ้มไทยกัน
อพ่อใหญ่สมัยเจือจันเด้อมากินเอามารับ เอากับลูกกับเต้าเด้อนี่เด้
อืม
อ ข้าวยัง
กินน้ำกันเด้อ อืมเอาคำใหญ่ๆกินไป อืม
นี่ทุกคน
เอากินทุกคน
มาเด้อนี่แหละ
ปู่เอ้ยยาเอ้ย
บุญกุศลครั้งนี้ขอให้ลูกยอดวิวได้หลายเนี่ย <laughs> นี่ยายเอาถูกซื้อ
อืม
ไปฉายไปเช็คไปอยู่ไหนอะ
อยากนั่งบนหลักลุงปวดหัวเข่า
นั่งรถนั่งรถ ไปเอา
นายไม่บำเพ็ญบุญไม่หนูบำเพ็ญบุญเด้อวันนี้วันดี
มาเอารับบุญกุศลเด้อพอ
มารับ ส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกเฮ็ดให้เด
ขอให้ลูก้
อ
ถูกรางวัลที่หนึ่งแน่อุ้ยยากหลาย
ที่ลูกจุดธูปไปกับปู่เวสสุวรรณหันให้เฮงเฮงปังปัง
แม่น มาเฮ็ดน้ำกัน <laughs> สองคนอีกแล้ว วันศาสตร์
สาเด้อพี่น้องเอ้ย
อื่น วันศาสตร์ไทยด้วยเนี่ย
มาเอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
มารับบุญกุศลครั้งนี้
ให้ยอดวิวเราหลายๆเนี่ยสิได้อาศัยน้ำเรา
แม่ เนาะ
เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลน้ำกันเด้อผู้ใดเบิ่งผู้ใดไลค์ก็ได้
เออ
กดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะเด้อ นี่ละได้บุญได้กุศลน้ำกันเด้อค่ะพี่ตังพี่ก็ได้
นี่เด็กใส่นี่เลย ทุกคน รับกุศลครั้งนี้เด้อ มีน้ำมีหยังนี่ละพอ
เอาพ่อแม่เอ้ย เอาตักกล้วยจะได้กล้วยกล้วย เอาพ่อเอ้ยแม่เอ้ยนี่แหละแบ่งเพิ่นกิน
มาเด้อเนี่ยลูกพ่อใหญ่สมัยเจือจันทร์แม่ยายมีเจือจันทร์แม่ยายเปรียมเจือจันทร์
สาธุสาธุ
พ่อ
นายแม่บำเพ็ญบุญแม่หนูบำเพ็ญบุญถาวรบำเพ็ญบุญและบำเพ็ญบุญทั้งหลายจงมารับบุญกุศล
บินเวสวัสดิ์แม่ยายต้อยเวสวัสดิ์มากินน้ำกันเด้อนี่แม่ยายลี่แม่ยายหยังเจือจันทร์มารับมาครั้งนี้จ้า
ที่ลูกพรทิพย์บำเพ็ญบุญได้มาทำบุญให้เลยกับ พ่อใหญ่พ่อใหญ่สมัย
เออแม่ยายสมัยเจือจันทร์มารับเอาน้ำลูกน้ำเต่าเด้อพอเด้
อ่า จังใดก็ให้เป็นดองกันเด้อลูกหลานก็ให้ทิ้งดีๆเขามาหาเด้อพ่อเอ้ยแม่เอ้ยพ่อตู้แม่ตา
อ แม่น เออ
สาธุสาธุเอาที่เรือก็กินน้ำเพิ่นเด้อพ่อเอ้ย
สาธุจ้า